เจริญพรท่านสาธุชน ผู้ใจบุญทุกท่าน อาตมาพระครูสุพัฒนเขมคุณ หรือ ตุลุงเกษมแห่งวัดป่าสหธรรมิการาม วันนี้ จะขอ นำท่านมาชม ทัศนียภาพ ในการถ่ายแบบโดรน บนอากาศ ที่วัดป่าสหธรรมิการาม บ้านศรีประดู ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้มีภาพที่สวยงาม ก็ต้องขอ ขอบคุณทางผู้ใหญ่บ้านณัฐพันธ์ฉางข้าวคำ ที่ได้จัดการถ่ายทำให้ แล้วก็ให้ หลวงลุงนำมา ตัดต่อ ให้ท่านทั้งหลายได้ชื่นชมกัน นี่คือสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่ ยี่สิบสี่ ตามมติมหาเถรสมาคมนะครับ พื้นที่ของวัดนี้ก็ แปดสิบสอง ไร่ สองงาน สิบสี่ ตารางวา ส่วนใหญ่แล้ว แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นสภาพป่านะครับ เราจะรักษาป่าเป็นธรรมชาติไว้ ป่านี้เป็นป่าไม้เบญจพรรณมีหลายหลายชนิดนะครับ ไม่อาจจะเล่าให้ท่านฟังได้หมด แต่ก็มีไม้ที่เป็นผลไม้ที่บริโภคได้ก็มี หลายชนิดนะครับ ในที่นี่เป็นไม้ในพระพุทธศาสนาอย่างเช่นว่า สมอ มะขามป้อม มะตึง มะแฟน หรือกระบก หรือว่ามะมึน มะมือ หรือมะกอกมะ อะไรก็หลายๆอย่างนะครับ ในในบริเวณวัดนี้ เป็นธรรมชาติ โดยเฉพาะสมอมีมากนะ นี่ภาพนี้เป็นภาพของวิหารนะครับ วิหารที่เราได้สร้างแล้วก็ เสร็จไปแล้ว ฉลองไปเรียบร้อยแล้ว งบประมาณประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ แต่ตอนนี้เรากำลังสร้างอุโบสถอยู่ เป็นวิหารที่มีความกว้าง สิบสอง เมตร ยาว ก็ ยี่สิบแปด เมตรนะครับ สูงประมาณ ยี่สิบ เมตร ล้อมรอบไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ แล้วก็วัดนี้เป็น สถานที่พระภิกษุสงฆ์ สามเณรจากที่ต่างๆได้มาปฏิบัติธรรม ในพรรษา สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นี้มีพระจำพรรษาอยู่ด้วยกัน สิบ รูปนะครับ ก็มีพระมาจากต่างประเทศด้วยเพราะว่าวัดนี้เป็น นานาชาตินะครับเพราะอาตมานี่เป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศอยู่ประจำอยู่ที่วัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหาร กรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์ก เวลากลับมาเมืองไทยแล้วก็จะมี พระ หรือว่าพวกชาวต่างชาติ ติดตามมาบวช เป็นนักปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ด้วย ก็เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง ก็เลยได้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่ก็เรายังยังชมอยู่ในบริเวณของวิหารตอนนี้เราไม่มีจุดอื่นที่จะโชว์นะครับส่วนกุฏินี้ก็ สิบกว่าหลังก็อยู่ในไม้เราไม่อาจจะมองได้เพราะว่าต้นไม้เต็มไปหมดแล้ว อาคารที่โดดเด่นตอนนี้ก็คือวิหาร เป็นสถานที่บำเพ็ญบุญของประชาชนทั้งหลาย และไหว้พระสวดมนต์เมตตาภาวนา สวดมนต์อยู่ตรงนี้ ทุกวันนะครับ ปฏิบัติธรรมกันพระสงฆ์ ทุกรูปทุกองค์ต่างก็ ทำกิจวัตรของตนไม่บกพร่อง ตลอดวัน แล้วก็มีการฟังเทศน์ฟังธรรมทุกๆวัน โดยอาตมาพระครูสุพัฒนเขมคุณซึ่งเป็นเจ้าอาวาส ก็ได้จัดการให้ธรรมะ ทางภาคภาษาล้านนา ทางภาคภาษาไทยกลาง ทั้งภาคภาษาอังกฤษบ้างเล็กน้อยซึ่งเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษได้แต่ไม่เก่ง ก็พอที่จะสื่อกับพวกฝรั่งเขาที่สนใจธรรมะมาปฏิบัติได้ นี่นะครับเราจะมองเห็นภาพจากเบื้องบนสูงนะครับเช้าวันนี้นะ เป็นวันที่สิบเอ็ดนะครับ ภาพนี้เป็นที่สิบเอ็ดเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้อากาศเย็นตอนเช้าก็ประมาณสิบเก้าองศา จะมีหมอกมากเลยนะครับและมองเห็นเมื่อสักครู่นี้ หมอกจะเต็มท้องฟ้าหมดเห็นไหมครับนี่หมอกทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ใช่ควันไฟนะครับเป็นหมอกเป็นเมฆที่ขึ้นมาโดรนนี่ก็สามารถบินสูงได้นะ สูงได้มากเราสามารถจะมองเห็นทั้งบริเวณของ หมู่บ้านศรีประดู่ด้วยนะครับบริเวณของวัดป่าสหธรรมิการามด้วย เดี๋ยวเป็นเมืองพร้าวอำเภอพร้าวนะครับ เป็นเมืองที่สงบ อำเภอพร้าวเป็นสถานที่บำเพ็ญเพียรของครูบาอาจารย์ต่างๆอย่างเช่นหลวงปู่มั่นหลวงปู่แหวนหลวงปู่ขาวเป็นต้นนะครับ ก็มาเลือกเอาบริเวณของอำเภอพร้าวนี่แหละ เป็นสถานที่บำเพ็ญ บำเพ็ญเรียกว่าปฏิบัติธรรมเพื่อถึงที่สุดแห่งทุกข์ ก็ถ้าหากเราจะเอาไปอีกที่หนึ่งก็คือที่วัดถ้ำดอกคำ อำเภอพร้าวก็เป็นดินแดนที่ หลวงลุงเกษมบวชเป็นสามเณรตั้งแต่ วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนสองห้าสองห้า ขออภัยสองห้าหนึ่งห้านะ แล้วก็เป็นสถานที่หลวงปู่มั่นท่านบรรลุถึงธรรมณที่นั่นด้วยนี่คือบริเวณ วัดป่าสหธรรมิการามนะครับนี่พูดถึงเล่าเรื่องของหลวงปู่มั่น และหลวงปู่แหวนก็อยู่ที่วัดดอยแม่ปังก็ไม่ห่างจากที่นี่นะครับ จากดอยแม่ปังกับที่นี่ก็ประมาณสี่กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ถ้าไปอีกนะตำบลลงคอนก็มีสถานที่บำเพ็ญและบรรลุธรรมของหลวงปู่ขาวอนาลโย ซึ่งผู้คนที่เดินทางจากเชียงใหม่ จะมาสู่อำเภอพร้าวจะต้องผ่าน ที่ทุ่งนาแห่งหนึ่งอยู่ด้านซ้ายมือจะเห็นรูปอนุสรณ์สถานหลวงปู่ขาวสถานที่ท่านบรรลุธรรมณที่นั่น แต่วันนี้เราไม่ได้ไปชมตรงนั้นนะครับ เราให้ท่านชมบริเวณของ หมู่บ้านศรีประดู่หมู่ที่สิบตำบลแม่ปังอำเภอพร้าวเชียงใหม่ แล้วก็ วัดป่าสหธรรมิการามสถานปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสงฆ์ ที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ นะบำเพ็ญเพียรณที่นี่นะ ก็จะมีการสอนกรรมฐานนะครับแนวทางกรรมฐานก็มีหลายแนวไม่ว่าจะเป็น สมถกรรมฐานและก็วิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐานนี่ก็มีแนวทางแบบครูบาเจ้า ศรีวิชัยและครูบาเจ้าพรหมาวัดพระพุทธบาทตากผ้า โดยการเอาลูกประคำมานับเป็นการบริกรรมกรรมฐาน และก็ทำให้จิตสงบและก็ยกระดับจิตเข้าสู่วิปัสสนากรรมฐานคือการเจริญ สติปัฏฐานทั้งสี่นะครับ ตอนนี้ท่านทั้งหลายกำลังชมภาพอันสวยงาม จากเบื้องบนลงสู่เบื้องล่างนะครับนี่คือ ยังเห็นรูปของวิหารอันสวยงามสง่างามมากนะครับภายในก็ยิ่งโอโถงสวยงามมีจิตรกรรมฝาผนังที่ หาดูได้ยาก ก็อยู่ที่นี่ถ้าท่านทั้งหลายได้ มีโอกาสมาอำเภอพร้าวเชียงใหม่อาตมาก็ขอ เชิญชวนทุกท่านได้มาชมนะครับ นี่แหละครับเรามอง ด้านใต้ของวิหารนะครับ อาคารซ้ายสุดที่ใหญ่ก็คือเป็นโรงครัวและโรงฉันภัตตาหารของพระสงฆ์ แล้วก็มีอาคารอีกหลังหนึ่งเป็นอาคารธรรมสังเวชนะครับ เป็นที่บำเพ็ญกุศลให้กับผู้ล่วงลับดับขันไปนะครับ เราก็ยังมองดูจุด ในที่สวยงามอยู่นะครับก็ขอ พูดเพิ่มเติมว่าดินแดนของอำเภอพร้าวเชียงใหม่นี้ไม่เจริญรุ่งเรืองเหมือนอำเภออื่นนะแต่ว่าเหมาะสมแก่การบำเพ็ญภาวนา พระสงฆ์ในอดีตโดยเฉพาะสายหลวงปู่มั่นท่านก็เดินทางมาอยู่ที่นี่หลายองค์ รู้ธรรมที่นี่หลายองค์แล้วก็กลับไปที่ เมืองอีสานนะครับ ฉะนั้นก็ ภูมิใจในความเป็นของคนอำเภอพร้าวนะครับถ้าหากว่า ท่านจะอยู่ไหนก็ตามไม่จำเป็นจะต้องอยู่อำเภอพร้าวหรอก ถ้าเราปฏิบัติธรรมอยู่ไหนก็ปฏิบัติได้ รู้ธรรมเมื่อไหร่ก็รู้ได้ถ้าหากเราตั้งอกตั้งใจ ที่จะเรียนธรรมศึกษาธรรมนะครับ เราจะอยู่ที่ไหนก็ได้หมดเวลาไหนก็ได้ นั้นขอขอให้ทุกๆท่านนะครับ ควรที่จะ อย่าลืมเรื่องคำว่าสมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐานนี้ทำให้ใจสงบ ใจผ่องใสบริสุทธิ์สะอาด มีปีติยินดีเกิดขึ้นตลอดเวลา ส่วนวิปัสสนากรรมฐานนี้เป็นการต่อสู้กิเลสนะครับเป็นการเข้าไปฆ่าประหัตประหารกิเลส ถ้าสมถกรรมฐานนี้ ก็เป็นการเพียงระงับกิเลสไม่ได้ฆ่ากิเลส แต่วิปัสสนากรรมฐานนี้เป็นการเข้าไป กำจัด ฆ่ากิเลสให้ขาดออกไปจากขันธสันดานของเราฉะนั้น การเจริญสมถะก็จำเป็นวิปัสสนาก็จำเป็น ฉะนั้นเราก็ต้องมีสมถะจิตสงบก่อนแล้วก็เข้าสู่วิปัสสนาดังที่ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า สมาธิงภิกขเวภาเวทะ สมาหิโตยถาภูตังปชานาติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงยังสมาธิให้ถึงพร้อมเถิด เมื่อจิตตั้งมั่นย่อมรู้ตามจริง เมื่อจิตตั้งมั่นย่อมรู้ตามจริงก็หมายความว่า เมื่อจิตของเราสงบเป็นสมาธิแล้ว ปัญญาก็จะเกิดขึ้น จิตตั้งมั่นเป็นสมถกรรมฐาน รู้ตามจริงเป็นวิปัสสนากรรมฐานฉะนั้น เราก็จะ บำเพ็ญเพื่อให้จิตของเราตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว จิตของเราสงบสะอาดสว่างแล้ว เราก็สามารถที่จะเจริญวิปัสสนากรรมฐานโดยใช้การวิเคราะห์วิจัยพิจารณาเหมือนกับ หลวงปู่ขาวที่ท่านได้มาบรรลุธรรมที่อำเภอพร้าวนี่แหละ เพียงแค่ท่านเห็นต้นข้าว ท่านก็พิจารณา เขาเรียกว่าธรรมวิจยะ เอาพิจารณาดูว่าเออต้นข้าวมันทำไมจึงเป็นต้นข้าวได้ เพราะมันมีเม็ดข้าวเปลือก และเม็ดข้าวเปลือกมันทำไมจึงงอกเป็นต้นข้าวได้เพราะเม็ดข้าวเปลือกมันมีเชื้อ เชื้อทำให้เกิด ได้ ถ้าหากว่าเราไป หักข้าวเปลือกหรือว่าไปฆ่าเชื้อที่ข้าวเปลือกซะ เราจะเอาไปปลูกที่ไหนที่ดินดีน้ำดีอุณหภูมิดีแค่ไหน ข้าวเปลือกนั้นก็ไม่อาจจะงอกขึ้นมาเป็นต้นข้าวได้ เพราะว่าเชื้อถูกกำจัด ถูกฆ่า ถูกหักไปแล้ว จึงไม่อาจเกิดเป็น ต้นข้าวได้ ฉันใดก็ฉะนั้นพวกเรา เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เกิดตายตายเกิด เกิดตายตายเกิด เพราะอะไร เพราะเรามีเชื้อ เชื้อคืออะไร เชื้อก็คือกิเลสตัณหา เมื่อทำลายกิเลสตัณหาได้ การเกิดอีกก็ไม่มี การเกิดอีกก็จะจบสิ้น พระพุทธองค์เมื่อ ทรงบำเพ็ญ วันที่ตรัสรู้นั้น